สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะฮะ ผมก็มีหนึ่งเมนูที่จะเอามาสู้ร้อนแซ่บไม่แพ้กัน <laughs> นี่เป็น หมูสามชั้นสไลด์นะครับ เพราะว่านี่ไง ชอบหมูสามชั้น แต่ก็แอบมีสันคอสไลด์มาด้วย เพราะว่า ต้องให้คุณภรรเมียด้วยนะครับ ก็เลยจะมาชวนทำยำนะครับยำสามชั้นสไลด์แซ่บๆนะ ไม่พูดเยอะแล้วมันร้อน เดี๋ยวมาดูเลยดีกว่าว่าเครื่องปรุงอะไรมันมีอะไรบ้างเนาะไป อันนี้เป็นเนื้อหมูสามชั้นนะครับ สไลด์มาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น เนื้อ สันคอสไลด์นะครับ สันคอนะเนี่ยนะ คือมันจะนุ่มหน่อยนะครับ รวมกันแล้วประมาณสัก5 ขีดประมาณครึ่งโลได้แหละนะฮะ ปุ๊บอันนะครับ อันนี้ส่วนเป็นส่วนเครื่องปรุงเนาะมันก็มีกระเทียมนะครับ กระเทียมผมแกะ เปลือกเรียบร้อยละพริกแดงจินดา ผักชี มะนาวนะครับ รสดีผงชูรสน้ำตาลแล้วก็น้ำปลา น้ำปลาผมใช้3ช้อนโต๊ะมั้ง อันนี้1ช้อนโต๊ะนะครับรสดีผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็มะนาวจะใช้3ลูก พริกแดงนี่กะจะใช้สัก9เม็ด นี่พ่อบอกว่าถ้าจะทำกับข้าวให้ใช้พริกเล็กเล็กขี้นะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กระเทียมนี่ประมาณสัก10กลีบได้เนาะแล้วก็ต้นหอม1ต้นนะครับผักชีนะครับโอเคเดี๋ยวมาจัดการเครื่องพวกนี้ก่อน กระเทียมนี่เราจะ สับนะครับ ส่วนพริกแดงก็ซอยนะครับ อันนี้ผมเตรียมเครื่องยำเสร็จเรียบร้อยแล้วมะนาวฝานอะไรหมดละ กระเทียมสับหมดละพริกสับหมดละต่อไปเดี๋ยวเราจะไปลวกหมูกันครับ ใส่น้ำ ตั้งน้ำให้เดือดกันครับ พอสังเกตว่าน้ำมันเริ่มเดือดเนี่ยผมก็จะเอา3ชั้นลงไปก่อนแล้วนะครับ เอา3ชั้นลวกก่อนเนาะ เราลวกไม่ต้องนานนะครับเอาแค่พอสุก เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็ง ผมว่าโอเคแล้วนะ ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นเนื้อสันคอ อันนี้ก็เหมือนกันไม่ต้องลวกนานนะครับเดี๋ยวมันแข็ง ประมาณเราทำจิ้มจุ่มชาบูเนาะ โอเค ลวกเรียบร้อยก็จะเป็นอย่างนี้เนาะขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการยำนะครับต่อไปเราจะใส่เครื่องปรุงแล้วนะ พริกแดง กระเทียมสับ น้ำปลา น้ำตาล อันนี้ผงชูรสกับ รสดี มะนาวนะครับ มะนาว3ลูกอะ ซีกสุดท้าย สุดท้ายครับ ผักชี เติมสีสันให้ดูน่ากินขึ้นเยอะเลยเนาะ โอเคทีนี้ก็ใส่จาน ไม่ทันใจ ขอเทเลยนะ เรียบร้อยแล้วครับ ยำหมูสามชั้นมีสันคอด้วยนางผม เสร็จเรียบร้อยครับอันนี้เมนูหมูสามชั้นยำเนาะยำหมูสามชั้นผมใส่สันคอไปด้วย ขอชิมก่อนจะเป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ได้นะ ใส่พ่อบ้านอย่างเรา มะนาวแซ่บจี๊ดเลยครับ หมูนี่ลวกพอดีเลย นุ่มกำลังดี ถ้าขอได้สักขวดนะ <laughs> โอเคลองไปทำดูนะครับเครื่องปรุงก็ มีไม่ยากอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้ ทำง่ายๆเลยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมครับสวัสดีครับ